คลิปนี้ก็มาชมพระกลุก,กันนะครับแล้วก็เป็นเนื้อชินทั้งหมดชินเงินนะครับสมัยนี้เมื่อตั้งแต่รุ่นปู่นะครับเขานิยมเก็บเนื้อชินนะแล้วก็เนื้อลินเนื้อตะก,กัวมีบ้างแต่ไม่มากนะครับ เดี๋ยวดูทีละองค์ดีนะเริ่มตั้งแต่องคแรกเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้จับเอามาดูใกล้ๆีนึงๆองค์นี้เป็นพระหูยานลบีนะครับนี่เปิดโลกของสุขโขทยัยส่วนองค์นี้เป็นพระตักกวน นั่งบัวสองชั้นของลบ,บรีองนี้เป็นของสุโคไทยคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันผิดกันอยู่ที่องสะ์นะครับเนี่ยตรงเนี้ยกับตรงนี้เท่านั้นเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบอีกทีหนึง่งส่วนองค์นี้คือนารายงปืนของลบ,บุรีนะครับน,น,นี่อง์นี้กับอง์นี้ของลบ,บรีนะครับอันนี้โคไทยส่วนอง์นี้เป็น ข่ากระดานหูช้างของการเจะนะวีงคงนี้เป็นลีลาของเมืองกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวให้ชมเียะโอมครับนี่นะครับนี่หูยานนี่เป็นเนื้อชิ้นนะครับ ไม่ใช่เนื้อตะกลัวทองตะกัวเสนหิมแดงตะกลัวเส้นิมแดงผมก็ให้ให้ให้ท่านดูไปไปไปแล้วนะครับรงนี้เป็นเปิดโรคนะมีผูกข้างๆอันนี้ของโคไทยนะครับแสงไฟมันจะสะท้อน เดี๋ยวนี้ให้ดูพร้อมกันนะครับนครับอางศักไม่เหมือนกันนะอันนี้ทำไมถึงดูใหม่เพราะว่าผมเคยแล้วครับทาเลียมแบบนี้ไม่ได้เจาะรูให้อากาศเข้าเนี่ยเขาจะระเบิดนะครับเหมือนองค์นี้เนี่ยครับถ้าเนื้อชินพระปุแทน จะระเบิดผมก็เลยปล่อยเลยแล้วพอระเบิดเนื้อเขาจะแตกตรงนี้ก็เอาน้ำมันจันเทเข้าไปในร่องเนี่ยถึงอยู่ได้แล้วก็ไม่ระเบิดต่อเลยเนะครับเนี่ยก็จะระเบิดแอมขึ้นมานะครับเนี่ยพักุพักปูแท้ๆจะต้องเป็นอย่างนี้่าครับนี่นาฬิารุ่งปืนนะของลบวีอันนี้เนี่ยครับ เหมือนกันเลยถ้าดูไม่คงแท้เห็นไหมฮะนี่ครับอังสะเขาตรงมาเป็นเส้นแต่น,นี่เป็นผืนนะครับแล้วก็มีตรงนี้แหวนเข้าไปคล้ายๆเป็นปลายโบอ,อันนี้อัน,นเป็นเส้นไหมเฉยแล้วก็ฮีวอนก็จะพาดมานี่ อันนี้เอาขีดพึ่งนะครับเนี่ยครับขีดพึ่งขีดพึ่งตลับละห้าบาทเนี่ยครับเอาให้ช่างช่างก็แต่งให้นะเนี่ยตลับอันนี้ของลบลีนี่ก็จัก แต่มาดูองค์นี้องค์งนี้เป็นของท่ากระดานใช่อนี้เป็นท่ากระดานข,ของกระดานหูช้างนะครับ อันนี้ตัดชิดนะจริงๆก็ค่อยจะเป็นเป็นใหญ่ถ้าเต็มๆเลยจะเป็นแบบนี้นครับมีทั้งเนื้อดินและเนื้อชิ้นใช่ไหมเนี่ยเ็เรียกว่าท่ากระดานหูช้างของการจจน,นะบุรี